สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางนี่มาค่ะเปิดเปิดฉากมาเลยเนาะค่ะ จากแนวทางของคุณหญิงงามใจงวดที่แล้วคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะวันพุธที่แล้วคุณหญิงงามใจ ฟันเข่าสามตัวตรงเลยนะจ๊ะพี่น้องเก้าสี่เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดเพิ่นให้มาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเน้นสี่เจ็ดเม็ดเดียวเนาะจ้ะเฮามาตามต่อจ้ะพี่น้องคะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ พี่น้องแคปหน้าจอเลยจ้ะเพิ่นฟันสิฟันหาเนาะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวงวดนี้เพิ่นมาสามตัวได้อพี่น้อง ว่าสามตัวคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ สามหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเม็ดเดียวหนึ่งห้าค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณหญิงงามใจค่ะพี่น้องมากระจวดจาดฝาดบึมเบินได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะค่ะ อาจารย์สมัยเพิ่นบอกว่างวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาหนึ่งสามหนึ่งสี่เน้นๆคือสองหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเนาะจ้ะโต๊ะกันสองเจ็ดสามเจ็ดและสี่เจ็ดจากแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะคันมักแนวทางเพิ่นกะจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเอ่อย่ออินเตอร์เนาะค่ะย่ออินเตอร์ฟันเจ็ดลองหกเนาะค่ะเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดหกสี่หกหกและหกแปดพี่น้องคะเม็ดเดียวเพิ่นเพิ่นบอกว่าเจ็ด อ่าแปดเจ็ดแปดหกแปดและเจ็ดแปดเน้นๆจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยค่ะ จากแนวทางยออินเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อ่าตำลาวว่าสั้นจ้าพี่น้องจ๋าแนวทางเพิ่นเพิ่นซื้อว่าตำลาวเนาะพี่น้องเอ่อตัวเน้นเพิ่นสิมีจังสี่พี่น้องเอ่อหนึ่งเอ่อศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวร่องก็คือหกหนึ่งกับหาหนึ่งเนาะจ้ะสามตัวเก้าหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง หกแปดหนึ่งและ เก้าแปดหนึ่งถ้าให้เน้นเนาะเพิ่นหลุดหนึ่งพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าเพิ่นหลุดหนึ่งมื้อนี้เนาะเพิ่นบอกว่าถ้าให้เน้นน่ะ เพิ่นเน้นหกหนึ่งก็แปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นสามตัวเพิ่นเนาะจ้ะจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องตำลาวอ่ะสั่นค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางไหนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ นี่เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะแอดแมงปอบอกว่ามือนี้เด่นสองหนึ่งศูนย์มาสั่นจ้ะหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์สองสามห้าศูนย์มาสั่นสามตัวเจ็ดสองสามสามหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดและ อ่า เจ็ดหนึ่งสองเนาะค่ะจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางตำลาวอ่าของ สายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะ ลาวบนมือนี้เด่นหนึ่งล่องหกเนาะจ้ะหกหนึ่ง เก้าหนึ่งว่าสั่นชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะจอจาดฟาดบึมเลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะอันนี้คือแนวทางถึง ต่อไปเลยจ้าเบิ่งแนวทางเทิงแล้วมาเบิ่งแนวทางล่างเนาะค่ะข้างล่างเด่นสี่ล่องสามเนาะจ้ะฟาดสามสี่เนาะจ้ะและแปดสี่ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของสายวิทยากรตำรวจชุดเต็มร่วมทางนี้น้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งสี่สามสี่หกสี่แปดสี่สามหกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแอดมอนเนาะสั่น สองตัวเพิ่นมีหกเจ็ดหกเก้าหกห้าหกหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งและห้าหนึ่งสามตัวห้าเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเก้าศูนย์หกเจ็ดและหกห้าเจ็ดนะจ๊ะมากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทาง เอ่อแนวทางของล่าดวงเดือนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นเก่าเนาะจ้ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหก สามเอ่อเม็ดเดียวเน้นๆก็คือเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดจากแนวทางของลาวดวงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาววาสันตำเล่าวมื้อนี้เพิ่นบอกว่ารูดแปดเนาะค่ะเนาะรูดแปด แปดหนึ่ง แปดสองคือตัวเน้นเอ่อแปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ตัวรองสามตัวเจ็ดแปดหนึ่ง ศูนย์แปดสาม เก้าแปดสองโชคดีครับวสันจากแนวทางอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะค่ะเนาะตำลาววันที่สิบเนาะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะแอดเลนโบเนาะจ้ะสองตัวแอดเลนโบมีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ และแปดห้าอันนี้คือแนวทางของแอดแลนโบเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะสำหรับผู้ใดรอแนวทางของบักลาเนาะค่ะเนาะบักลายังบ่มาเนาะจ้ะเดี๋ยวจะลงให้ดูเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ารอได้กะฟาวรอถ้าบ่นี่กะของอาจารย์ท่านเดียวเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาลงทีหลังให้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่าของหนุ่มสุพรรณเนาะค่ะแล้วบอกว่างวดนี้หนุ่มสุพรรณเรามาหกคู่คือเก่าเนาะจ้ะสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปดและสี่เก้าอันนี้คือแนวทางของ หนุ่มสุพรรณเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะอันนี้เป็นตำราวแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเพิ่นบอกว่าวิ่งลูดศูนย์เอ่อข้างบนล่างเนาะจ้ะหนึ่งเนาะค่ะเนาะหนึ่งตัวเดียวเลยค่ะเพิ่นมีศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเพิ่นชนกันกับของอาจารย์สมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะรอเบิ่งว่าเพิ่นจะชนกันกับแนวทางของอันรอเบิ่งว่าเพิ่นจะชนกันกับแนวทางของเอ่ออาจารย์บักลาบอเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำราวอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะอาจารย์กรมื้อนี้รูดแปดเนาะพี่น้องเนาะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าและแปดเจ็ดเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยบอกว่าสามตัวมีห้าแปดสามจากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นเลยค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของลุงนิ่นเนาะจ้ะชุดเต็มลุงนิ่นเนาะพี่น้องเนาะลุงนิ่นเราบอกว่าวิ่งรูดศูนย์กับสองเนาะจ้ะแปดสองสี่ ศูนย์สองสี่ สี่ศูนย์แปดเนาะจ้ะแล้วก็ศูนย์สี่ สองสี่ ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด ศูนย์แปดและสองแปดมากระจวดจาดได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบอกแก้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าฟันซีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นๆคือเก้าสี่ว่าสั่นเพิ่นบอกว่าแปดสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ สามตัวคือเก้า ศูนย์เก้าสี่เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเว็บคนรักงูเนาะค่ะเว็บคนรักงูเราหายมาเราบอกว่าสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดและเจ็ดแปดนะจ๊ะจากแนวทางเว็บคนรักงูเนาะพี่น้องต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี่ยายไพ่เอ้ยค่ะสั้นเพิ่นว่าคนใบหวยเขาอีหลีได้งวดที่แล้วว่าสั้นเขาโตโตเนาะจ้ะแล้วตัวเน้นเพิ่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะสี่เจ็ดเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะงวดนี้แล้วบอกว่าหลุดหนึ่งหลุดหนึ่งตัวเดียวกันกับแอดรัชนกเลยพี่น้องบนล่างแล้วไหมาแล้วบอกว่าห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าเก้า แปดเก้าเนาะจ้ะเน้นๆคือหนึ่งเก้าและหนึ่งแปดเนาะจ้ะสามตัวแปดหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าแปดหนึ่งเก้าเนาะจ้ะจวดจัดระหว่างหกกับเก้าเด้อจากแนวทางคนใบหวยเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นคอมเมนต์ว่ายายไพ่คนใบหวยเขาอีหลีโอ้มาเสียดายคักแท้ว่าสั้นบักลามาแล้วนะพี่น้องจวดจาดฟาดเบิ่มรอบนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวรอลงไห้ที่หลังเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่งจะมาเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแนวทางของอันเจสมิธว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเจสมิธว่าซั่นพี่น้องตำลาวงวดที่แล้วเพิ่นให้เขาเจ็ดสี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เขาเจ็ดสี่เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ่อเพิ่นให้เขาเจ็ดสี่เพิ่นบอกว่างวดนี้อัดหนึ่ง หนึ่งอัดหนึ่งหนึ่งว่าสั่น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดสามตัวคือหนึ่งห้าเจ็ดว่าสั่นพี่น้อง จวดจาดฟาดบึมเลยค่ะพี่น้องตัวอัดงวดที่แล้วของเพิ่นอัดเจ็ดเก้าเข่าเลยพี่น้องเนี่ยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เจ็ดสี่ด้วยเข่าเนาะค่ะอ่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะงวดแรกที่ยายไพ่เอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบักลาลูกกกค่ะพี่น้องค่ะบักลาลูกกกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมาเบิงบักลาลูกกกเพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้าบักลาลูกกก กะหลูดฟันหนึ่งคือกันพี่น้อง หนึ่งห้าและหนึ่งหกชุดวินหนึ่งห้าหกบักลาเขาเด้ค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้วเนาะจ้าเนาะบักลาเขาเจ็ดสี่งวดที่แล้วตัวฟันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะไม่ใช่บักลาบักห้ำน้อยเนาะพี่น้องเนาะเอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวยายไพ่สีเดี๋ยวยายไพ่ลงให้ที่หลังกันแล้วกันเนาะจ้าเนาะแนวทางของบักลามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะมาเอ่อแม่สุรีว่าซั่นโอ้จะเป็นแม่หนิงพี่น้องค่ะแม่หนิงเพิ่นบอกว่าเน้นๆคือหกสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หกสี่ หนึ่งหกและหาหนึ่งหาหนึ่งมาแห้งพี่น้องค่ะงวดนี้เนาะ หลายสำนักหลายอาจารย์ให้หาหนึ่งแต่ว่า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของ แอด อี คิว เนาะค่ะ อี คิว ให้มาฟันสามจ้ะพี่น้องจ้าสามเก้า สามห้า สามสี่ สามเจ็ด สามหนึ่ง เก้าห้า เก้าสี่ และเก้าหนึ่ง แอด อี คิว เนาะจ้ะต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทางแม่สุรีเนาะค่ะแม่สุรีมาแล้วค่ะพี่น้องคะแม่สุรีมาแม่สุรีบอกว่าฟันสามพี่น้องสามสี่ สามห้า สามหกและสามเจ็ดในใจแม่เพิ่นก็มีเอ่อหนึ่งเจ็ดสามเก้าเนาะจ้ะเน้นๆสามเก้าถ้าเบิ่นก็เป็นสามสามมาสั่นจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นหายไปโดนในแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะจ้ะแต่ว่าเลขงวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่เข้าบ่ฮู้แต่ว่ายายไผได้ลงให้เพิ่นแต่เพิ่นบ่ได้เป็นรูปแบบนี้นะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นฟันสี่โตเนาะจ้ะแคปหน้าจอเลยนะจ้ะเจ็ดเก้าหกสาม เจ็ดเก้าหกสี่ แปดแปดหกสามอันนี้คือแนวทางตำลาวของแอดซูเปอร์แมนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอื้อยหลาเนาะค่ะเอื้อยหลารูดซีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เนาะ เพิ่นบอกว่าสองหกสี่แปด สี่หกสี่สองหกสี่แปดเน้นๆคือสองหกและสี่แปดจากแนวทางของเอื้อยหลาตำลาวมื้อนี้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง แอด เค อี ตำลาวเด่นเก่าก็สองเนาะจ้ะเพิ่นเน้นเก่าหนึ่งและสองหนึ่งเนาะจ้ะ กันล่างนำในเด้อว่าซั่นพี่น้องตัวร่องก็สิเป็นเก้าศูนย์ เก้าสี่ สองศูนย์และสองสี่ตำลาวแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบอลเนาะจ้ะแอดบอลชุดเน้นมาเลยเก้าสองเจ็ดว่าซั่นสองเจ็ด สองเก้า เก้าเจ็ด สองเจ็ด เก้าสองเจ็ดตัวเน้นค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของแอดสายน้ำเนาะจ้ะ มาเบิ่งตรงนี้เลยเนาะพี่น้องสามตัวเน้น สามหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง บนหกหนึ่ง หกแปด ห้าเก้าและเจ็ดศูนย์ล่างสามหก สามเจ็ดและสี่หกจากแนวทางแอดสายน้ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแนวทางอันนี้นะเป็นแนวทางของตีเล็กเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่งก็หกเนาะจ้ะสามหกห้า สามหนึ่งห้าเนาะจ้ะสองตัวคือหกห้า หกเจ็ด หกศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดและหนึ่งศูนย์มักกระจวดน้ำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางของอาจารย์สร้างพารวยเนาะค่ะฟันหนึ่งมื้อนี้คนฟันหนึ่งหลายมากค่ะพี่น้องค่ะฟันหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งสาม หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเม็ดเดียวแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งพี่น้องจ้าทั้งบนทั้งล่างแปดหนึ่งค่ะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์ช้างพารวยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง บนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะหลุดหนึ่งกับสองเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองศูนย์ สามสอง สองสี่ สองห้าและ สองหก ทางนี้สี่กับหานี่สี่หามาคู่กันมือนั่นออกอีหยังก็พี่น้อง ออกศูนย์หนึ่งบอกกับคู่กันมาจังสี่ล่ะตรงนี้ล่ะพี่น้อง เขามาคู่กันเลยค่ะพี่น้องคะจำได้แม่นมากเลยบนดินแผ่นฟ้านี่แหละค่ะพี่น้องจวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้องคะคันมักแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอ็กปังปุริเยเนาะค่ะเอ็กปังปุริเยให้มากคือหยังพี่น้องเพิ่นบอกว่าจังสี่ล่ะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเนาะจ้ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าแปดสี่ สี่ห้า สี่หก สามตัวคือสี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสอง สี่แปดสามและ แปดสี่ห้าเนาะจ้ะคันอ่านผิดขอโทษหลายๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหารตามไทยคือตามลาวเนาะมื้อนี้ตามลาวค่ะพี่น้องค่ะเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ส่วนมากสิเป็นตำไทยเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะแปดสี่ แปดหกเน้นๆคือแปดเจ็ดเด้อพี่น้องแปดห้า แปดเก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสี่ สองเก้า สามเก้า เน้นๆพี่น้องจ้าแปดเจ็ดกับเก้าห้าเนาะค่ะจากแนวทางตัวเน้นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันไว้เนาะพี่น้องหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดมายมแดงเนาะจ้ะแอดมายมแดงมื้อนี้รูดเก้าจ้ะเก้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้า ห้าหก หกเก้า หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าหกเนาะจ้ะ เก้าหนึ่งห้าหกพี่น้องข้างล่างเพิ่นเน้นเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางของแอดมายมแดงเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางบักแตงโมนี่แหละค่ะพี่น้องคะบักแตงโมเนาะค่ะพี่น้องเนาะบักแตงโมเพิ่นให้มาตามเล่างวดที่แล้วเพิ่นเข้าสี่เจ็ดเด้พี่น้อง ลงให้งวดที่แล้วเนาะจ้ะตามเล่าวเพิ่นเนาะสี่เจ็ดตรงนี้เนาะจ้ะเฮามาตามต่อค่ะงวดนี้เพิ่นเด่นหนึ่งเนาะจ้ะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดมักกะจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดจวดจาดเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า